วันนี้เรามา อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ เป็นอุทยานที่ มี บ่อน้ำพุร้อน อยู่จังหวัด ลำปาง อยู่จังหวัดลำปางครับ ไม่ไกลจากตัวเมือง มีบรรยากาศรอบๆสวยงามครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปที่ บ่อน้ำพุร้อนนะครับ เขาก็จะมีเอาไข่มาแช่กัน <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุร้อนนะครับ จะมีหลายบ่อเลย แต่ละบ่อก็อุณหภูมิแตกต่างกัน อันนี้อุณหภูมิ 70 องศา นะครับ แช่ 17 นาที แช่ไข่ 17 นาที จะได้ ไข่แดงแข็งๆ ไข่ขาวเหลวๆ นะครับ เหมือนไข่ออนเซ็น ตรงนี้อุณหภูมิ 73.9 บ่อนี้ นะครับ ก็มีคนนิยมมาแช่เหมือนกันนะครับ เวลาเดินก็ต้องระวังครับ เดี๋ยว จะตกก็เดินบนทางเดินดีๆ ตกลงไปนี่ร้อนครับ ร้อนมากเลย นอกจากแช่ไข่เขาก็จะมีให้แช่น้ำร้อนด้วย นี่ตรงนี้อุณหภูมิ 75 องศา อันนี้ร้อนที่สุดมั้ง น่าจะร้อนที่สุดแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเดินไป แช่เท้ากันก่อนนะครับ
อ๋อผมเป็นนะครับคือผมจะมาขอยกเลิกพอดี
นะครับ สวยครับที่นี่เคยมาแล้วทีหนึ่ง นี่แวะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พอดี งวดนี้กำลังจะขึ้นไปแม่ฮ่องสอน เขาก็มีทั้งแบบเป็น ห้องเดียว ห้องรวมนะครับ หรือว่าแช่เท้า เดี๋ยวเราก็มา แช่เท้านะครับ นี่นะครับน้ำ ถ้ามองดีๆก็จะเห็นควัน ขึ้นมาเลย ก็จะมีพวกผู้สูงอายุมา แช่เพื่อผ่อนคลาย รักษาโรคกันนะครับเยอะแยะ ตรงนี้ก็จะมีแยกเป็นห้องอาบน้ำแร่
แม่แช่ตัวแดงไปอาบน้ำแล้ว
โดดลงไปแล้วเหรอครับ
พ่อแกแค่คนเดียวเลยแล้วค่ะ ลงไปแล้ว
ราดน้ำเย็นก่อนหรือเปล่าครับ ไม่ราดเหรอ เป็นไงครับร้อนไหมครับป้า
ไม่ได้แช่ไม่ถึง2 นาทีมึนหัวแล้วค่ะ
ร้อนไหมครับป้า
ร้อนค่ะ อากาศมันไม่เย็นเท่าไหร่
โอ้
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกร้อนมาก
อากาศยังไม่ค่อยเย็นเนาะคราวแล้วเรามาอากาศมันเย็น
อากาศเลขตัวเดียว อันนี้มันอยู่ที่16 17มันยังไม่หนาวไง
ข้างๆตรงนู้นก็มีเป็นน้ำตกด้วย
แต่ตรงนั้นน้ำเย็นนะ
ตรงนั้นเป็นน้ำเย็น ตรงนี้เป็นน้ำร้อน
ถ้าตรงที่เขายืนกันตรงนี้มันคือน้ำอุ่น
ถ้าไม่เชื่อว่าร้อนให้ดูน้ำตก
ดูที่น้ำตกครับจะมีไอพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ย
นี่ขนาดน้ำตกเตี้ยๆนะเนี่ยปกติมันจะมีน้ำตกสูงๆที่ไอเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวจะลองแช่ดูนะครับหย่อนลงไปแล้ว
รู้ใครไม่ไปแม่ไปแล้วเด้อไปอาบน้ำแล้ว
ร้อน ร้อนจริงๆเลยนะจ๊ะ อ๋อ
ไปเปล่าเฟิร์น
อ้าว คนอื่นก็ทิ้งเรากันไปแล้ว
ว่าป๊าป๊ามาช้า
เพราะเรามาช้า เราติดภารกิจ
ไปไอ้เจ้าไป ไปไหนก็ไป
เอ้าก็คือมึงแล้วเขาไม่ทำอะไรแกหรอกแกไม่ไปนี่เขาเห็นไหมเขามีความร้อนเขาก็ไม่เข้าใกล้
น้ำก็ใสดีนะครับ
ดูแว่นด้วยนะ
ครับ
ดูไข่ด้วยนะ
ครับ ตรงนั้นน่ะร้อนควันพวยพุ่งขึ้นมาเลย น้ำไหลลงมานี่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไหลลงไปอีกบ่อหนึ่ง แล้วก็ไปลงที่ แม่น้ำนะครับเป็นคลองตรงนั้นเป็นคลอง คลองตรงนั้นก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละ โอเค โอ้โหนี่เห็นไหมครับแดงแล้วเนี่ย แช่ไปแป๊บเดียวเท้าแดงเลย และนี่ เราเตรียม ไข่มาครับเดี๋ยวเราจะไปแช่กัน นะครับ เดี๋ยวขอแช่เท้าแช่ตัวนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ไข่กัน โอ้เมื่อกี้ ไปแช่มานะครับประมาณ3 นาที ตัวแดงหมดเลยครับนี่ แต่แช่ออกมาแล้วเบาหวิวสบายดีครับ อากาศดีมากเลย นะครับ มองดูดีๆจะเห็น ไอน้ำลอยขึ้นมาเลยครับเนี่ย วันนี้เราขับรถจากกรุงเทพมานะครับ ก็ ออกจากบ้านแถวรามอินทราประมาณ8 โมง แวะกินข้าวเที่ยง ยิงยาวมาเลยครับแล้วก็แวะกินข้าวเที่ยงที่กำแพงเพชร นะครับ ร้านกินปลาทุ่งเศรษฐี ก็ใช้ได้ครับ พอดีรีบเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งยาวมาที่น้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยครับถึงนี่ประมาณ 16.00 ก็เบ็ดเสร็จใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ 8 ชั่วโมง แล้วก็เราก็เข้ามาแล้วก็เราก็ไปติดต่อเรื่อง ห้องพักเพราะว่าเราไม่ได้จองมาก่อน ก็โชคดีเขามีที่พักแบบเป็นแคมป์ ให้ห้องนอน4 คน แล้วก็ห้องน้ำรวมอยู่ด้านนอกรวมกับพวกคนมากางเต็นท์ นะครับ ก็สะอาดสะอ้านดีครับคืนละ500ไม่แพงเลย เรามากัน3 คนนะครับก็นอนห้องนั้นไป นะฮะแล้วก็เดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวสักพักตอนนี้เรารอ ป้า นะครับแอนด์เดอะแก๊ง ลูกสาว ไป อาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่เนี่ย ไปแช่ นะครับ ว่า ทำภารกิจเอาไว้กินเป็นมื้อเช้าพรุ่งนี้ เป็นไข่ลวกนะครับกับพวกกาแฟ โอวัลตินแล้วก็ชาอะไรประมาณนี้นะครับอ๋อแต่ผมไม่ได้กินกาแฟแล้วไม่มีกาแฟ เลิกกินกาแฟมาแล้วปีหนึ่งกินชาแทน นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวจะตอนไปลวกไข่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ สวัสดีครับโอ้ตัวเบาเลยครับ แช่ไปผมว่าน่าจะประมาณสัก3 นาที สัก3 นาทีประมาณสัก 2-3 รอบ 3 รอบครับ3 นาที 3 รอบ แล้วก็เข้าไปล้างตัว <sighs> ตัวเบาเย็นเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปหาป้านะครับ ป้าไปทำภารกิจ เอาไข่ ไปแช่ ผมว่าที่นี่เป็นแหล่งออนเซ็นดีๆของประเทศไทยเลยครับเนี่ย โอ้นี่กำลังสวยครับดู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  เห็นไหมเห็นไหม เห็นไอที่ผิวน้ำไหมครับ สวยเลย พระอาทิตย์ตกดิน ไอระเหยที่ผิวน้ำ บ่อนี้ก็จะได้กลิ่นกำมะถันนิดๆไม่ค่อยฉุนมาก แต่ว่า กลิ่นที่แรงหน่อยนี่คือกลิ่นไข่ต้มครับ นี่เราเดินไปดูกันนะครับแม่ลูกเขา ทำภารกิจ แช่ไข่ ไม่รู้เขาเลือกบ่อไหน เป็นไงครับสองสาว
ของสาวต้องการถุง เดี๋ยวเอาเสื้อแห้งเธอออกมา
สองสาวต้อง
แล้วไปเอาผ้าเปียกลงถุง
ได้ครับ โอ้นี่แช่บ่อ อุณหภูมิ
เอามา
74.4
อุปกรณ์ เอาเสื้อแห้งเธอไปพาดไหล่เอาของเปียกมายัดลงถุงเนี่ย
ได้ครับ
เอากางเกงเปียกๆมาลงก่อนที่ไปพัก บีบมาแล้วเรียบร้อยนะ
บีบมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะแช่ไปที่ 16 นาที
ใช่ก็
จะได้เป็นไข่ออนเซ็น
ไข่แดงแข็งๆไข่ขาวจะเหลวหน่อย
เดี๋ยวจะตอกให้ดูว่า16 นาทีแล้วได้ไข่แบบไหน
นี่กี่นาทีแล้วครับ
6
6 นาทีแล้วอ๋อ
จะนั่งไหม
ตรงนี้นั่งได้ไม่ร้อนตูดนะครับ
ไม่ร้อนตะกี้เอาผ้าวาง
เขามีไม้ให้ใช้ด้วยนะ
นั่นน่ะที่ไม้นั่นน่ะ
อ๋อมีไม้ให้เกี่ยวด้วยนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เต็มเลยก็
ไป อย่าลืมเก็บครีมด้วยล่ะ
เกี่ยวตะกร้านะครับ แล้วก็หย่อนลงไป
ก็เอาไปหย่อนตะกร้าลง
แล้วก็นั่งจับเวลาแล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บก็เกี่ยวขึ้นมา ที่นี่ก็บรรยากาศ
ปีนี้หนาวช้า นี่วันที่เท่าไหร่16 ธันวาแล้วอะยังไม่หนาวเลย16 ธันวาแล้วอากาศยังไม่เย็นเลยอะยัง20 กว่าองศาอยู่เลย
เนาะ ปีนู้นที่เรามานั่นเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วที่เรามานี่
ฮะถึง10 ปีแล้วเหรอ
ถึงแล้วสิ
<laughs> เอออากาศมันเย็นได้เลขตัวเดียวอ่ะ
ใช่
เดินใส่เสื้อหนาว
เออยังเดินใส่เสื้อหนาวมาไอ้นี่เลย
มานั่งอิงบ่อ
ปีนี้มาถึงโอ้โหน้ำก็ร้อนเท่าเดิมแต่อากาศมันไม่เย็นไง <laughs> เพราะอากาศมันไม่เย็นแช่ตีนอย่างร้อน
นี่ก็เป็นออนเซ็นดีๆเลย
แค่ฟรีก็มีเสียตังค์ก็มี
เนอะ ดีกว่าไปญี่ปุ่นอีก
ญี่ปุ่นก็เข้าพักโรงแรมอย่างเดียวเลยไง
ใช่ญี่ปุ่นต้องพักโรงแรม
พักโรงแรมแล้วก็มีที่แช่
แต่อย่างน้อยก็มีที่พักพร้อมนะ
อ่า
แล้วก็มี facility ให้ใช้เยอะนะ
ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ก็ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไง
อืม อืม แต่อยู่นี่ก็ กางเต็นท์
กางเต็นท์หรือไม่ก็มาพักที่อุทยาน
มาพักที่อุทยานแต่ข้อเสียคือพักที่อุทยานดันไม่มีน้ำแร่ไปให้อาบ
ก็ต้องมาอาบรวมๆกัน
ต้องมาอาบอืม ก็คือต้องมาเสียค่าอาบอีกทีอะเขาจะมี เก็บค่าอาบด้วยถ้าอยากมีห้องแช่มีเขาเรียกอะไรอะมี
ถ้า private
ห้องส่วนตัว
มีอ่าง
อ่างอาบน้ำอ่างแช่น้ำแร่อะ
อาบน้ำ แล้วก็อุณหภูมิเหมาะสม
อ่าเขาก็จะเก็บตังค์
อันนี้เราไปแช่อ่างอาบน้ำเอ้ยที่แช่สาธารณะอุณหภูมิเราก็ควบคุมไม่ได้ต้องทนเอา
<laughs> คือลักษณะว่าผสมได้ไงน้ำร้อนไปก็เอาน้ำเย็นใส่
อืม อืม
แต่พอที่อาบสาธารณะนี่เราไม่มีน้ำผสมไม่มีอ่างให้อาบ
อืม
แต่ก็ยังดีที่เขามีที่ให้อาบน้ำเปลี่ยน
เขาปิด
อะไร
วิดีโอไปแล้ว
เปล่ายังไม่ได้ปิดเลย
อ้าวเหรอ
ก็มีที่มุมให้เปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
แต่ปีนู่นที่เรามาเนี่ยมันยังมีผ้าม่านปิดนะให้เปลี่ยนเสื้อผ้าปีนี้ผ้าม่านหายไปไหนไม่รู้ค่ะต้องเอาผ้าขาวม้ามาบังเอาเอง <laughs> อันนั้นร้อนสุดไง75 องศา
อืม อ๋ออันนู้น75 องศาที่เขาไปแช่กัน
แต่ว่ายิ่งแช่นานมันจะยิ่งอร่อยกว่า
อืม
เพราะสารอาหารก็จะเข้าไปได้นานกว่าไง
อ่ะเดี๋ยวเรา
แต่มันก็แค่เรื่องความสุกเร็วสุกช้า
อ๋อเฟิร์นก็เลยว่าจะไปที่17 องศา
ใช่ซึ่งตรงคือบ่อนู่นน่ะ
จำได้จำได้บ่อแรกเลยที่เราแช่
อ๋อ
อืม
ก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง